อ่ะเดี๋ยวไปดูเอ่อเงาะ
เงาะ ครับผม
นะ อันนี้เงาะเงาะโรงเรียนใช่ไหมพี่แต่มาปลูกที่บ้านก็เป็น เงาะ
ครับผมอันนี้อันนี้เป็นเงาะนะครับนะ
ขี้เกียจไปโรงเรียน เริ่มเหลืองแล้วคุณบิ๊กนุมันจะเด็ดนะ
นะครับ
เนี่ยคือใช้สูตรสองสูตรสามนะ
นะครับใช่ฮะ
สูตรสองสูตรสาม
ใช้ถูกสองสามอยู่นะอ้าวคุณแจ๊คคุณมายัดใส่มือผมทำไม
เป็นอย่างนี้แหละบิ๊กนุแล้วก็โยนความผิดให้ดิฉันพี่น้องเกษตรกรขานี่คุณลองกินดู
ผมผมกินประจำเลย
เริ่มเหลืองแล้วลองกิน
บ้านพี่ชำนาญก็ลูกขนาดนี้ผมกินไปแล้ว
อ่ะคุณลองกินดูเป็นยังไง
อืม
อุ้ยเม็ดนิดเดียวเองอะคุณ
หวาน หวานคุณหวาน หวานมาก
เนาะ
เนี่ยที่กำลังออกดอกก็มีนะแจ๊ด
คุณก็เด็ดเองเนี่ย
อ่ะ อันนี้พี่พี่ขาอันนี้พี่น้องเกษตรกรขาเงาะนะคะก็คือ
นะ
เวลาใช้เราจะใช้แตกต่างกับทุเรียนนะ
อืม
เงาะระยะติดลูกติดดอกอย่างนี้ใช้สูตรสองกับสูตรสาม
ครับ
นะคะฉีดพ่นทางใบแล้วฉีดไปเรื่อยๆพอลูกโตสูตรสองเขาจะสร้างเนื้อขยายลูกสูตรสามจะบำรุงผิวบำรุงขั้วแต่ที่สำคัญนะสิ่งที่เราเจอเงาะคือเพลี้ยแป้ง
ครับ
ราแป้งวันนั้นลาดำเพราะฉะนั้นคุณใส่ผงบิ๊กแจ๊สไปด้วยแล้วก็แมลงศัตรูพืชก็คือบิ๊กแจ๊สแมลงนะคะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่า
อ่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ฉีดอะไรบ้างเมื่อกี้นะเพราะว่าผมชิมแล้วนะครับปกติเนี่ยเอาออกเหลืองๆแดงเนี้ย
เออ
มันจะออกเปรี้ยวอมหวานแต่ของ
เธอ
อืม
พี่ผู้ใหญ่เนี่ยออกหวานหมดเลยครับคุณเจษ
อ้าวจะไม่หวานได้ยังไง
เนี่ยนี่นี่นี่
เพราะ เพราะว่าไอ พี่ใช้สูตรสองสูตรสาม
แค่นั้นเองเหรอครับ
สูตรแล้วก็ผงบิ๊กเจสเพื่อ
อ่า
ค่ะ
ป้องกัน
อ่าลาดำอ่า
ราดำนะอ่า
เนี่ย โอ้พี่น้องเกษตรกรขาเนี่ย
ต่างๆในในตรงนี้
หวานมากนะครับปกติจะออกเปรี้ยวอมหวาน
นี่ขนาดลูกยังเล็กอยู่นะออกเหลืองนิดนึงเนี่ยแล้วดูเนื้อดูเนื้อ
เนี่ยฮะปกติออก
ปีออกมาเนี่ยคือกรอบดังกรึบเลยอ่ะคือเพราะว่าผิวเขาสวยแล้วเนื้อเขาใสเนื้อเขาตึงมากนะคะพี่น้องเกษตรกรขาตึงเหมือนพี่แจ๊ดเลยนะอ่ะแล้วดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับ นะ
ผิวสวยเนื้อสวยมากแล้ว
นะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
สวยมันนางสาวไทยเหรอ
นี่
นะ
พี่น้องเกษตรกรขานี่นี่นี่ดูเนื้อเขา มือพี่แจ๊ดอาจจะไม่สวยนะเพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วมันร่อนพี่น้องเกษตรกรนี่ขนาดลูกยังเล็กอยู่คุณทำไมสร้างเนื้อเยอะขนาดนี้สูตรสอง
คือปกติ ทำไมรู้ไหมฮะว่าทำไมผมถึงชอบทานไอ้ลูกสีแบบนี้เพราะว่าเขาจะออกเปรี้ยวอมหวานครับผมนะแต่ของของของพี่ใหญ่เนี่ยหวานเลย
เนี่ย อืมขออนุญาตกิน อืม หวานหวานจริง
ใช่ฮะหวานเลยไม่มีเปรี้ยวเลยฮะ
อืม หวานหวาน
ใช่ เนี่ยผมบอกว่าปกติผมชอบแบบเนี้ยสีแบบเนี้ยมันออกเปรี้ยวอมหวาน
คืออย่างนี้คุณบิ๊กนุ เพราะอะไรรู้ไหม
ครับผม
หนึ่งพันเขา
อืม
พัน โรงเรียน แล้วก็อาหารที่เติมคือสูตรสองสูตรสาม
โรงเรียนคือไปขโมยของจากโรงเรียนมา
เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรอร่อยจริง
<laughs>
confirm อ่ะตอนนี้นะอย่าลืมนะง้อคุณบิ๊กนุง้อกับมังคุด
ครับผม มะมังคุดนะครับนะแน่นอนครับเราไม่ได้ใช้เหมือนทุเรียนนะครับนะ
ใช่คนละสูตรกัน
อ่าเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มออกดอกแทงดอกมาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับใช้สูตรสองและสูตรสามเท่านั้นนะครับในการฉีดพ่นนะครับสูตรสองสูตรสามนะครับฉีดไปจนกว่าเขาจะเหลืองเลยฮะ
อืม
นะพอเหลืองแล้วนะครับแต่เราต้องดูดูขนาดนะครับนะว่าเขาเหลืองออกแดงหรือยังนะมันจะเหลืองมันจะมีเหลืองนะเขียวออกเหลืองนะครับแล้วก็เหลืองออกแดงนะครับหรือส้มๆอะไรฮะนะ
ค่อยเติมสูตรสี่ ใช่
เราก็เติมสูตรสี่เข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มความหวานให้แก่เขานะจ๊ะ
เติมสูตรสี่เข้าไป
อ่ะต่อไปก็ไปมังคุด
อ่ะ มังจ้ะ
พี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยหลังเรานี่คือต้นมังคุด
อ่าครับผม มังคุดครับผม
ทั้งหมดพี่เก็บไว้สามต้นใช่ไหม
ใช่
แต่คือไว้กิน
ไว้กินเพราะว่าคนมันแก่ลงลงเรื่อย
เพราะว่า คนแก่แล้วมันเก็บยากดูแลยากอ่ะมานี่พี่น้องเกษตรกรขาคุณบิ๊กนุ
อ่าครับผม ครับ
ทำไมต้นอู้อุดมสมบูรณ์อย่างนี้
อ่าคุณเข้าไปเลยครับคุณเข้าไปเลย
พี่ผู้ใหญ่ นี่เห็นแวบๆนี่พี่ผู้ใหญ่ขาเดี๋ยวพี่แจ๊คเข้าไปก่อน นะ
นี่นะลิ้นเริ่มขึ้นสีแล้วนะ มีมีลูกสุกด้วยนะครับนะ อันนี้เหมือนเราเข้ามาในอุโมงค์ปริศนานะครับนะ
เย็นสบายมากเลยคนบิ๊กนุ
เฮ้ยคุณเจษเสร็จฉันแล้ว ฉันเจอแล้วลูกสุกด้วย
ไหนไหน
ฉันไม่ถึงฉันตัวตัวเตี้ย
เขาอ๋อเดี๋ยวดิฉันหยิบให้ค่ะคุณ
อ่ะเชิญค่ะบนนู่นเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวดิฉันหยิบให้นะ อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรกึ๊บอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาลูกนั้นครับผมเอาลูกนั้นครับ คุณเนี่ยนะ
ฉลาดฉลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณบิ๊กเจษมีการห่อใส่ฟองเสื้อมาด้วยเหรอเมื่อกี้
อ่ะอ่ะ นิดนึงพี่น้องเกษตรกรค่ะลูกอย่างเล็กคุณจะไปคบไอ้กระทำชำเราเขาไม่ได้
เนี่ย คุณบิ๊กเจษคุณถึงขนาดต้องห่อใส่เป๋าเสื้อมาด้วยเหรอเมื่อกี้
อ่ะ อ่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะ
นะครับผม
คุณบิ๊กนุ
ครับ
ต้นใหญ่
ครับ
อายุกี่ปีแล้วพี่ต้นนี้
ก็ประมาณสิบ
สิบปีนะคะไม่มีโรคเลยเหรอคะพี่เนี่ย
สิบปี ใช่
ไม่ไม่มี
ต้นสมบูรณ์สังเกตได้เลยตะคุ่มตะไคร่ขึ้นพี่น้องเกษตรกรค่ะแล้วใบสวยแล้วก็ออกดอกออกลูก
นะ อืม
เยอะมากคือต้องบอกว่าปกติเนี่ยมังคุดทำกันยากนะคุณบิ๊กนุ
ครับ ใช่ครับ
ใช่เพราะว่า
คุณกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืมอร่อย
เรา ก็เราใช้สูตรสองสูตรสามไง
อืม
เออ
ฉีด
ครับ
อ่า
หวานมากคุณเจษ
แล้ว ที่ ที่มัน
ครับ
วิตฐานหรือว่ามันสุดยอดนะนะ
วิตฐาน <laughs> วิตฐาน
อ่ะ
ทำไมต้องทำไมนะทำไมต้องเปรียบเทียบกันวิตฐาน
คือยอด บิ๊กนุ
อืม
บิ๊กนุยอดมันจะสั้น
นะยอดสั้น
พอยอดสั้นปั๊บมันจะออกดอก
อ่า
อ
อ่
นะ
่าใช่ผม
า
ใช่ถ้าก้านยาวนี่ไม่ผ่าน
อ่า น่าใช่เพราะว่า
อ่
อ่า
มังคุดเวลาถ้าเขายืดยืดเอ่อยืดช่อยืดก้านออกมา
า
อืม
แล้วเขาก่อนเขาจะเป็นป่านกแก้วเนี่ย
ใช่มันจะ
ถ้ายิ่งยิ่งยืดยาวขนาดไหน
สั้น อืม
โอกาสที่เป็นดอกเอ้ยเป็นใบเนี่ยยากขนาดนั้นอ่าง่ายขนาดนั้นนะก็จะกลายเป็นใบแทน
ไม่ติด อืม
ใช่
แต่ถ้าเป็นสั้นเนี่ยมันออกมาปุ๊บ
อืม
ออกเป็น
เนี่ยออกปุ๊บ
ออกดอกเลย
ดอกเลย
อ่าแล้วมันจะอ้าปากมาเป็น
อ่าที่ว่ามันมัน
ดอกเลยนะครับ
อ่าบิ๊กนุ
ครับ
บิ๊กเจ็ตที่ว่ามันออกมาสองรุ่นนะ
ค่ะ
ครับผม
ตอนแรก มันจะแตกยอดนะแตกยอดออกมา คือรุ่นแรกมันออกมาแล้วแต่ว่าพอรุ่นสองพอพี่อ่าใช้สูตรสองสูตรสามนะเจ็ต
อืม
ครับ
ค่ะ
มันยอดมันจะหดใช่ไหมยอด
อ่า
อืม
หดปั๊บ ดอกจะออกมาอีก
อ่ายอดมัน
นั่นไง
เออ
ตันนะครับนะ
อ่ะ
ดอกออก
นะ
ยอดตันแล้วออกเป็นดอกมานะ
พี่น้องเกษตรกรเชื่อเลยนะคะและที่สำคัญนะสูตรสองสูตรสามอ่ะ
ครับผม
ทำให้ลูกใหญ่เพราะสูตรสองเขาสร้างเนื้อขยายลูกนะคะ
นี่ไม่ได้เติมสูตรสี่นะ
แล้วก็สูตรสามนะผิวสวยนี่ยังไม่ได้เติมสูตรสี่นะ
ยังไม่ได้เติมสูตรสี่
พี่น้องเกษตรกรค่ะยังไม่เติมสูตรสี่อยากรู้ไหมว่ารสชาติจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะอ่ะดูผิวก่อนดูขั้วดูผิวนะนี่คือราชินีของผลไม้นะคะเดี๋ยวนะคะ
นะ
นี่ พี่น้องเกษตรกรขาสวยไหม สวยมากขออนุญาตทิ้งนะคะ เนี่ยพี่น้องเกษตรกร
นะขาวโบ๊ะเลยนะครับนะ
นี่ ขาวโบ๊ะเลยบิ๊กนุชอบอ่ะ <laughs> ขาวอย่างเงี้ย
<laughs>
สาวเหนือเจ็ดสาวเหนือ
อ่าพี่น้องเกษตรกร เนี่ย เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขา
สาว
สวยมากเลยนะเนี่ย
นะ
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาสวยมาก ขาวแล้วเนื้อตึงขาวเนื้อตึงเนื้อเยอะแล้วที่สำคัญ
เอาลุย
นะคะนี่คือยังไม่ใช่สูตรสีนะลูกยังใหญ่ขนาดนี้ รสชาติต้องมาไม่ใช่ขาวแต่รูปจูบไม่หอมรสชาติต้องได้
ง่ำ เออฮือคุณนี่นะกินทุกที่ไปทุกสวนเลยคุณอ่ะ
อืม
ไง
น้องเกษตรกรขา เม็ดเม็ดเหลือเม็ดเดียวอ่ะมีเม็ดแค่เม็ดเดียว
ไม่ใช่แล้วคุณคืนหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่มีเม็ดเดียวเม็ดใหญ่เม็ดเดียวแต่ไม่ใหญ่มากเคี้ยวได้
<laughs> นะ
เพราะว่าพี่แดงเคยบอกว่าเม็ดเคี้ยวได้กินได้ คุณบิ๊กนุ
คุณกินมีความสุขมากนะครับนะ
เอาไหม
คุณแมว
อ่ะ
<laughs>
พี่คุณบิ๊กนุพี่ผู้ใหญ่สรุปนะผลไม้ที่ไม่ใช่ทุเรียน
ครับ ใช้สูตรสองสูตรสามเท่านั้นนะ
โดยเฉพาะ เงาะกับมังคุด
ลำไย
อืม
มาทุกอย่างนะครับ
เพราะมังคุดลำไยสับปะรดใช้สูตรสองสูตรสาม
อ่า ถูกต้องครับผม
เนอ นะพอพูดถึงสับปะรดพี่น้องเกษตรกรค่ะเดี๋ยวนะคะพี่ผู้ใหญ่ก็ปลูกทั้งพืชผักสวนครัวแล้วก็สับปะรดสวยมากนะคะ
นะ ครับ
มาปุ๊บเนี่ยคิดเมนูได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะย้ำนะใครที่ปลูกผักผลไม้ ใครที่ปลูกเงาะนะ เอ่อ ไอเนี่ยเฮ้ยจักรจันทร์คุณ
นะอันนี้เขาลอกคราบแล้วครับ
<laughs> ลอกคราบแล้วอ่าใครที่ปลูกเงาะกับมังคุดนะคะสูตรที่ต้องใช้นาลายพิจิตทางดินผสมผงบิ๊กแจ๊สส่วนทางใบนะคะถ้าเริ่มต้นปลูกยังไม่ออกดอกนะใช้สูตรหนึ่งสูตรสองแต่ถ้าเขาเริ่มติดดอกติดผลแล้วสองกับสามยาวเลยแล้วค่อยเติมสูตรสี่ทีหลัง
ครับ ครับผม
นะคะแค่นี้เองง่ายๆไม่ยุ่งยาก
นะฮะ และแปลงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าธรรมชาติแน่นอนไม่มีสารเคมีเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ว่าธรรมชาติ เพราะ
จักจั่นยังมา ลอกคราบตรงนี้เลยเขาอยู่ได้แสดงว่า
ได้เนี่ย
พอปลอดภัยไม่มีสาร
ธรรมชาติ
ถูกต้อง
เคมี
ธรรมชาติ
นะ
นะจ๊ะ
คุณดูตะคุ่มตะไคร่
นะ นะฮะคุณดู
ขึ้นอ่าพี่น้องเกษตรกรค่ะย้ำนะคะหากใครจะสอบถามสั่งซื้อหรือปรึกษาเรายินดีที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาพี่น้องเกษตรกรนะคะย้ำนะธรณีสยามของเราใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริงและลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนไหม
ลด
ลดปุ๋ยไปเยอะไหม
ปุ๋ยนี่ แทบบางไอ้ทุเรียนเล็กนะพี่แทบจะไม่ใช้เลยใช้ไอ้ของอาทางใบอย่างเดียว
เออ
ครับ
เออนะให้นิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะแต่ไม่ต้องให้บ่อย
อ่าทำไปอย่างเดียว ใช่ให้ ใช่
นะคะลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยลดต้นทุนเรื่องยา
จะ
เออสุขภาพดีขึ้นเยอะไหมอ่ะ
จะ
ดีนี่หกสิบกว่าแล้ว
อันแน่
อ่า
นะคะและที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรขาใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลเร็วนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาหากใครที่อยากที่จะปลูกอะไรก็แล้วแต่ทำการเกษตรให้ปลอดภัยแล้วก็ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตต้องธรณีสยามเท่านั้นโทรมานะคะ
นะจ๊ะโทรมานะจ๊ะ